After You ในเซเว่นนี่ขนมปังเนยโสด ทุกคนเห็นคำว่าโสด อันนี้อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเขาเล่นคำแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้วมันมีความ dark อยู่ในนี้นะว่าคำว่าเนยโสดเนี่ยเป็นคำที่เด็กไทยอะครับตั้งใจเขียนว่าเนยสด แต่พอเขาไม่มีความรู้ก็เลยเขียนผิดจากเนยสดเป็นเนยโสด ซึ่งที่มาของขนมปังเนยโสดอะมันเป็นโครงการที่ร่วมกับ limitededucation ในงานก็จะมีคอนเซ็ปต์แบบว่าน้องๆ เขียนคำผิดอย่างเงี้ยครับเขาเขียนว่า happy ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนการศึกษาไทย โครงการเขาอะจะจับมือร่วมกับแบรนด์ครับ แล้วก็บอกว่าใครที่ซื้อสินค้าที่ร่วมโครงการนะครับ ก็จะแบ่งทุนเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆ ที่ขาดโอกาสด้านการศึกษานั่นแหละ อร่อยครับ อร่อย แต่เหมือนช่วงหลังอันนี้ก็จะไม่ได้แบบร่วมโครงการแล้วนะ แปลว่าถ้าเกิดเห็นคำว่าขนมปังเนยโสดเนี่ยเราอยากช่วยเหลือน้องๆที่ขาดโอกาสด้านการศึกษาครับ ก็ไปซื้อสินค้าจาก limitededucation ได้นะหรือจะไปบริจาคไปอะไรก็ได้หมดเลยครับ ส่วนขนมปังของ After You ก็อร่อยดีนะ นัวหวานมันเค็มลงตัวครับ